ถ้าคุณมีรายได้จากการขายของออนไลน์ ขายคนละครึ่ง หรือว่าขายช่องทางไหนก็ตามนะครับ รวมกันทั้งปีเนี่ย ห้าแสนบาทนะครับ ต้องเสียภาษีเท่าไหร่ ครับ เรามาดูกันนะครับ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าขาย ขายของออนไลน์นะครับ หรือว่าขายคนละครึ่ง หรือว่าขายช่องทางไหนก็ตามนะ รายได้รวมกันเนี่ย ห้าแสนบาทต่อปีนะครับ ต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะครับ โดยวิธีเหมาจ่ายนะครับ ถ้ารายได้ ห้าแสนบาทนะครับ ในส่วนของรายได้ประเภทนี้เนี่ย ประเภทของการขายของเนี่ย สรรพากรเนี่ย จะให้หักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาได้นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย จาก ห้าแสน เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามแสน นะครับ เท่ากับว่าหักค่าใช้จ่ายได้ สามแสน จริงแล้วประเด็นนี้เนี่ย ถ้าแนวคิดของสรรพากรเนี่ย ผมว่าต้นทุนมัน มัน มันน้อยเรื่องที่ว่าจะได้กำไรถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเขากำหนดหลักเกณฑ์มาอย่างนี้ เราก็ต้องคำนวณอย่างนี้นะครับ เท่ากับว่าหักค่าใช้จ่ายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าแสน ก็คือ สามแสน หักค่าใช้จ่าย สามแสน ก็จะเหลือเงินได้ก่อนหักค่าลดหย่อนเนี่ย สองแสน บาทนะครับ สองแสน บาทเนี่ยหักค่าลดหย่อน หกหมื่น นะครับ หักค่าลดหย่อนตัวเองอย่างเดียวเนี่ยกรณีที่เรา เรา เรามีค่าลดหย่อนตัวเองอย่างเดียวนะครับ ตัวอย่างที่ผมทำขึ้นมานะครับ เท่ากับว่าเหลือ เหลือเงินได้ที่นำไปใช้ในการคำนวณภาษีเนี่ย หนึ่งแสน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเนี่ย พอเรามาคำนวณภาษีแล้วเนี่ย ถ้าคำนวณแบบอัตราขั้น ขั้นบันไดนะครับ เราก็จะอยู่ขั้นแรกนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงศูนย์ถึงแสนห้าแรกนะครับ ซึ่งได้รับการยกเว้น นะครับ สำหรับเคสนี้เนี่ย เราไม่ต้องเสียภาษี นะครับ เห็นไหมครับ ขายของ ห้าแสน เนี่ย ยังไม่ต้องเกณฑ์ต้องเสียภาษีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ขายของออนไลน์หรือขายของคนละครึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ถ้าเราขายอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องไปตื่นกลัว แต่ถ้าขายมากกว่านี้ก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ สิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ย ท่านจะสามารถรับชมได้จากรายการธรคนคิดบัญชี